Hi guys Welcome back to my channel แับสบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องฝองกายเบ้ดสุขุขุคุณไก่ยี่หรีตันหับกับสูซองนิดสาวสวรรค์เซนเก่าเซนเคยเนาะมินิแซวนี่สิบแกงน้องมาไอซูกินเนาะพี่น้องตอนนี้เซวนี่กะกำลังเป็นคนดังอยู่เนาะคนดังคนดังไฟจ้า ตอนนี้เฟิงกกำลังดังไฟเนะาะกะมาหลุดมาสมเบิงไปน้ำกันเนาะพี่น้องว่าซานนี้สีดังไฟติดบ่ว่าสีได้กินบ่เนาะมือนี่คำติดกะเออสแสดงว่าสีได้กินอยู่นะคำบ่ติดแลยกะเบิร์ตซีดเลพี่น้องเด้อถาบิงา่งไงคนงามเห็ดอยู่เห็ดกินกะบสิประมาณนีแหละพี่น้องเอ,อ้ยผ่านไปสักโมงหนึ่งยังบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องดังพืน้นดังไฟก็ได้ ปิตะนายแล้วแล้วสิได้กินตัวนี่เหอะโมผู้ถากินกระทากินอยู่แกงนงไม้ไปซูโม,มกินอยู่โก็คนกองก็จะปอกนองไม้มาใหา้เออให้แกงไปให้กินเนว้อสัตว์ซิทกันเลยจัดให้ซะเพื่อนว่าเอาอันแบบเห็ดใจเย็นๆก็กได้บ่ต้องฝ่าวาสันฝ่าว่าฝ่าว่าบึงเอาแต่พี่นอกก้องไอ้ตามขยิ่งซาลิศ เห็ดกินเบื่อเบื่อไอ้สระอิดเตยเนี่ยข่อยกับบอกอยู่บอกสุพรรณยูบานบ่ห้คล้องเด้ออย่าคล้องกินใั้เสานิดแล้วแต่อารมณ์เด้ออย,ย่าสุฟ้าอวาสานบอกเขาผ <c oughs> ู้อยากอยากอยากแกงหน่อไม้อยากจะลงทื่นอันปอกหน่อไม้ให้เสานิดปอกมะเอือหให้เสานิดแบบบริสุทธ์นะ เอาหายแบบเอามาหายแกงเลยอะ่ะแกงไปซูกินนะพี่นอ้องสันนิกระบกัดของเนาะเพราะว่ามีคนปอกนองไหมห้แล้วหนะน,น้าเนนกนกไหมกระสีประมาณนี้เลยพี่น้องกระสีมาถุกๆตอนถูกกล่องกระสีสันในเด้อพี่น้องเลยจักหน่อยพี่น้องเห็นมามักแต่งซุกขอยสองหน่วยฮะอยซือย้อมาสองหน่วยแต่ว่าแม่ขาเพิ่นใจดีเพิ่นแถมให้หน่วยหนึ่งตกแต่งซุกหอ,หอมหอม ขอโทษขออภัยหลายเ้อพี่น้องตอนถูกหน่อไม้มันก็นอยากซีซึนๆันเนี่ยห,หน้าจักน่อยถ้าเราถูกหน่อไม้ก็อยากปวดแขนตืบหนึ่งอยู่ด้วยพี่น้องเอยลยเราจะผ่าถุกหน่อไม้เปบ่ธรรมดานดี่เบอร์ไปจิตุูกแล้วว่าเปนงายหลังจากที่ห้าทถบกแล้วแล้วห้าก็สิเอามาลงหมอต้มเนาะพี่นอ้องต้มเพื่อให้พื่นจืด,จดแล้วห้าก็รสิมากแกงนะพี่น้อง หลังจากนี้เจ้านี่ก็สิเตรียมเครื่องแกงเพื่อน,น,น่าเตรียมเครื่องแกงไว้หมอแกกําลัางผดพ,พี่น้องเลยกําลังผดปัวปัวได้ที่แล้วไก่สีได้เอาลงมาอันเทน้ำถิมแล้วกันอาน้นพี่น้องใส่แกงมาในพี่น้องเลยหลังจากหมอหน้าใหมมันจืดแล้วนาะพี่น้องเจ้านี่ก็สิมา ตัเขาเบื่อมาเนี่ตำเขาเบื่อแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สิยองยานงใส่หมักพริกกะบบรลาด้วยยานยานสุเพิร์นเพ็ดแต่ก็ใส่หมัก,ก,กบบรรพริกลอ้อลูกโดดไปหายอยู่ลูกโดดกระเบอมีหมักพริกเคี้ยวโบมีอันนี้ก็เลยเอาผีแดงใส่ไปมันแนวใดเนาะมันโบมีฮันดีเครื่องแกงเมันกระดมินซีนีอยู่เห็ดปวกแล้วก็หมักอื้อน,น้อยนี่บระลาย้ด้วพี่น้อง สนิทกะมีหมกบวบอยู่ในตู้เย็นกะลืมค่ะนลืมแน่จนแกงน้องไม,มแล้วแล้วจนกินแล้วเรียบร้อยหากระสีคือสวดละเออจะคล้องกะมีอันหมกบวบอยู่ในอันตู้เย็นนั่นสนิทกะลืมนาอลืมเอาหมากเออลองไปหลวกก่อนนั้นสิปงหมอลืมแต่กะบอกเป็นยังเฮายัง่ำกระเบื่อประทัดแล้วนะก็เออเอาลงหมอไปก่อนเอาลงหมอลวกแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่อารมณ์นะ ขี่ลงขี่ลืมคนคนงามกับจิประมาณนี้แหละพี่น้องมาขี่ลงขี่ลืม <laughs> คนงาม,มาาาว่าซ่านหยอกเหยาะพี่น้องโอ้ยเคลื่อนดิสองสุโมงผ่านไปแล้วเงี้บอได้ต่ำเขาเบื่อ,อยู่พี่น้องจ้ากว่าเมนเพิ่นเห็ดอีเงี้คุ้นซึ่อว,ว่าปุดวายสระ,ะเกิดแกลง,งใหม่ไปกับจิตตะเกียรใส่เนาะอืมตะเกียรใส่ ก็สิมาตำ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 กับอยากหยาบในแจ้งนอนผิดหยาบพี่น้องเอ้ยขีดขีดหาหนุนเบิ่งควมเป็นหยาบตำเพื่อสีเหล็คนเนี่ยจับโขกเป็นคักๆนะเนี่ยจับโขกหลุดไม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอรรถตอนนี้เทปกับขาวเนี่ยกระซิประมาณนี่แหละพี่น้องกับหุ่นไว้แจ้งนอนเพ่จักเป็ดเพ่จักไก่เพ่จักแบบไล่ไก่เพ่จักแบบไล่เบ่ สารพผักหากะมาต่อรายการยองยะนางหรือว่าขันยะนางเนะาะขย,ยี่ยะนานะสนิทยองยะนางเห็ดคือจังเป็นสักผิผานี่แเลยพี่น้องมึงนเนียเป็นยองยะนายองห้าจากแดดห้าแบบอยากแดดแบบเคี้ยวๆค่ะค่ะเคี้ยวจนเป็นฟองมันจังแบบเอามากแกงแส่น้ำมแล้วมันจีเเ็ดอุตัอะไรนะพี่น้องมันจังแสบแค่เอาไปปั่นแบบแบบมันบริสุทธิ์แบบ อันหนามเห็ดอุล,ลวอุล,ลวะหน้าเวลาเขาแกงมันกระสีบอสบอขักปันไดหนามยานางบอเหนียวเขียวบอคักสนิทกระสียองจนเป็นเขียวจนเป็นขึ้ฟองพี่นนอะจนใบเพิ่นแบบจนบ่มีอันสีเขียวอยู่ในอันใบใบายานางที่นนองเขาต้องยองแบบนี้แต่เป็นยังเนาะกินขี้มื่เจะคข้องมือกับล้างสะอาดอยูดอกพี่น้องเอยบ่เป็น่าบ่ล้างมือเลย ล้างมืออยู่สะอาดเรียบร้อยแล้วกับพานไปอีกสามสิโมงเนาะยองยานางจนกล่ำข้นยังบะแหน่บะทัวยี่พี่น้อง่มเสจาว่าเสจเสจว่าอันสิได้กินบ่นี่กล่ำข้นเลยยังบะแหน่ยี่ยองยานางจะเป็นละยองกักยองเนยใช่ เสื้อสีแล้วนกแก่งนองใหม่หมอนี่ใส่เวลาดนเติบโดนดนดนอีนี่เดนินจนนั้นคนถากินจนเถอะนะกระทาใจเอาเลยเด้อคู้ได้ถากองกินก็ได้ทําใจเด้อคนงามเหตุกกะยักษ์สาในจักนอนพิธีพิธันนะมา ข้ากขมาแกงบันนี้พี่น้องเรียบร้อยเลยอากาซิมันแกงบันนี้ข้กาก็มาหนิ่นน้ำมาหนิ่นน้ำยานางตองกากเป็นกนอนหน้ามีนางกะเฮ็ดอุลุ่ยสำเนียงกะโบกีบบอ้อ่อนปันไดแต่กะเคียวอยู่จ้กว่าเอาใจเลยเนาะโบกี้อ่อปันไดแต่กะเคียวอยู่ จรูปเคียวหรือบเคียวพี่น้องงงนำจากของเป็นตองยานนางนะเพื่อเป็นเป็นสีตองแหละกับโบเป็นของไงได้นี่พี่น้องเอ้ยเป็นกัอยากลิลาปากระปองแน่นาจากน่อยหน่ามันตุ่มนมใหม่กันยังว่าท้าเหิ่ว่าถ้เเทอยู่ ได้ยามแล้วไปได้ยามเทน้ํนาแล้วเทน้ำต้มออกเลยพี่น้อง <Okay. S 1> กะที้ทีน้ํนาเพิ่นออกจนเบิดพุนเลยเนะพี่น้องบเบิดขากปานได้ก็ได้ช่า หลังจากที่เทาเทน้ำต้มน้ำไม่ชิมนะเอาก็สิมาเทน้ำเนื้อนางลงเนาะพี่น้องเอาก็สิเทน,น,น,น้ำเนื้อนางลงแบบนี้แล้วก็เครื่องแกงน้ำก่อนที่เทกับโคลีโคลีก่อนเขาเบื่อกับน้ำเนื้อนางให้มันเข้ากันก่อนกนั้นก็เทจวกลงเนาะ ก็คนค้นคนตอนช่วงแรกๆนี่กะคนเนาะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาเบื่อสิติดก,กดหมอแล้วเพิ่นสีไหมแล้วเพิ่นกะสีคิ้วแล้วอาหารยามเ้ากินมันกะสีเบอร์เซมเนาะทำไฟไหมกดหมอนนี่หน้าตากระซีประมาณนี้เลยพี่เนาะหมอกัระปั้นโพดปอบาห้ากะทีหน้เนาเนียนางลงนี่ห้าก็เอาเห็ดลงนเห็ดปวกเนาะเห็ดปวกกันเสื่อ สีเนแปดพันไอวกเถวแล้วก็กับเสีมันแถวนั้นแหละซนี่กเก็บเก็บมาหลังมาแกงใส่กันกับได้ไลทเต๋บอยู่เนาะพี่น้องก็พอได้เก่บโบเมนว่าวอะลยพี่น้องเด้อเาวนี่เป็นคนมาคนมาคนเวลาเห็นกับเขาคนอยู่หันเลยจะว่าเป็นคอนอยังกระโดกกะเดียวบางทีเขาเบือเ่อซุกแล้วกัยังค่คนอยู่หันเลย เจ้าว่าเพิรียะนี่ยังติดหมอเหรอนะคอนอยู่บอ่บอ,อยู่บ่เศร้าคนอยู่เบิดปีเบิดาสต์คนจนหมอนแกงน้ำไม้จนปงลงจากกันเตาไฟขั้นบ่อันปงลงจากเตาไฟกระสีฝนอยู่หานเละพี่น้องบ่แล้วบ่ทั่วร์จักเถื่อซนนีกระสิบอบันรรยายเนาะพี่น้องเบิ่งไปตามภาพน,นีเละพี่น้องเลยจังได้กะอย่าลืมลกกลด,ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์ซับตะใครหัวสี่ใครซานี้เด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาติดตามหับชมคลิปให้แซนิดเดอร์ขอบคุณหลายๆเดอที่เอ็นดูเมตตาแซานิด Gang nó máy. rồi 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 mà đưa mà đưa mình ngân nào mình ngân nào đưa mình đưa kinh nó mày đưa rồi mình ngân ơi à, mình ngân à. kinh, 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 kinh đôi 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 nha đôi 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 đôi, đôi. Bye.